วันนี้วันดีปีใหม่
สุดยอดอลังการงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทับคล้ายตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเริ่ม 27 ธันวาคม 57 ถึง 4 มกราคม 58 ร่วมงาน 9 วัน 9 คืนชมฟรีทุกคืนพบคอนเสิร์ตฟอร์มยักษ์จากปังปอนมิวสิกปะทะตลกและนักร้องดัง 27 ธันวาหมอลำกลอนคณะคำปนและสาวหมอลำพิสมัย 28 ธันวาหมอลำกลอนคณะคำปนและสาวหมอลำจันทา 29 ธันวาตลกยาวอยุธยาเสรีรุ่งสว่าง 30 ธันวาสอนชัยเมฆวิเชียรและสอนเพชรสอนสุพรรณ 31 ธันวาสดใสรุ่งโพทองและยุ้ยญาติเยอะ 1 มกราสัญญาพรนารายณ์ปะทะทศพลหิมพานต์ 2 มกราบุญตาเมืองใหม่และเกษมคมสัน 3 มกราลูกตาลอาสยาม 4 มกราตัดหวายลูกนิมิตจองมีดตัดหวายได้ที่ 0819434118 086 209 9005 สร้างกุศลเสริมสิริมงคลข้ามปี 27 ธันวาคม 57 ถึง 4 มกราคม 58 เที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทับคล้ายตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีพระครูอุทัยสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่เจ้าอาวาสวัดทับคล้ายประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้นำชุมชนตลอดจนชาวบ้านตำบลทับคล้ายและใกล้เคียงร่วมกันจัดงานมั่นใจได้เพราะทุกอย่างทางวัดจัดเองการคมนาคมไปมาสะดวกสบายวัดทับคล้ายอยู่ติดถนนสายด่านช้างบ้านไร่เดินทางจากอำเภอด่านช้างไปอำเภอบ้านไร่ถึงวัดทับคล้าย 28 กิโลเมตรไฟแสงสีสว่างสดใสโดยทีมงานมิตรไทยการไฟฟ้า สุดยอดอลังการงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทับคล้ายตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเริ่ม 27 ธันวาคม 57 ถึง 4 มกราคม 58 ร่วมงาน 9 วัน 9 คืนชมฟรีทุกคืนพบคอนเสิร์ตฟอร์มยักษ์จากปังปอนมิวสิกปะทะตลกและนักร้องดัง 27 ธันวาหมอลำกลอนคณะคำปนและสาวหมอลำพิสมัย 28 ธันวาหมอลำกลอนคณะคำปนและสาวหมอลำจันทา 29 ธันวาตลกยาวอยุธยาเสรีรุ่งสว่าง 30 ธันวาสอนชัยเมฆวิเชียรและสอนเพชรสอนสุพรรณ 31 ธันวาสดใสรุ่งโพทองและยุ้ยญาติเยอะ 1 มกราสัญญาพรนารายณ์ปะทะทศพลหิมพานต์ 2 มกราบุญตาเมืองใหม่และเกษมคมสัน 3 มกราลูกตาลอาสยาม 4 มกราตัดหวายลูกนิมิตจองมีดตัดหวายได้ที่ 089-943-4118 086-209-9005 สร้างกุศลเสริมสิริมงคลข้ามปี 27 ธันวา 57 ถึง 4 มกรา 58 เที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทับคล้ายตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีพระครูอุทัยสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่เจ้าอาวาสวัดทับคล้ายประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้นำชุมชนตลอดจนชาวบ้านตำบลทับคล้ายและใกล้เคียงร่วมกันจัดงานมั่นใจได้เพราะทุกอย่างทางวัดจัดเองการคมนาคมไปมาสะดวกสบายวัดทับคล้ายอยู่ติดถนนสายด่านช้างบ้านไร่เดินทางจากอำเภอด่านช้างไปอำเภอบ้านไร่ถึงวัดทับคล้าย 28 กิโลเมตรไฟแสงสีสว่างสดใสโดยทีมงานมิตรไทยการไฟฟ้า
วันนี้วันดีปีใหม่
สุดยอดอลังการงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทับคล้ายตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเริ่ม 27 ธันวา 57 ถึง 4 มกรา 58 ร่วมงาน 9 วัน 9 คืนชมฟรีทุกคืนพบคอนเสิร์ตฟอร์มยักษ์จากปังปอนมิวสิกปะทะตลกและนักร้องดัง 27 ธันวาหมอลำกลอนคณะคำปนและสาวหมอลำพิสมัย 28 ธันวาหมอลำกลอนคณะคำปนและสาวหมอลำจันทา 29 ธันวาตลกยาวอยุธยาเสรีรุ่งสว่าง 30 ธันวาสอนชัยเมฆวิเชียรและสอนเพชรสอนสุพรรณ 31 ธันวาสดใสรุ่งโพทองและยุ้ยญาติเยอะ 1 มกราสัญญาพรนารายณ์ปะทะทศพลหิมพานต์ 2 มกราบุญตาเมืองใหม่และเกษมคมสัน 3 มกราลูกตาลอาสยาม 4 มกราตัดหวายลูกนิมิตจองมีดตัดหวายได้ที่ 0819434118 086-209-9005 สร้างกุศลเสริมสิริมงคลข้ามปี 27 ธันวา 57 ถึง 4 มกรา 58 เที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทับคล้ายตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีพระครูอุทัยสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่เจ้าอาวาสวัดทับคล้ายประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้นำชุมชนตลอดจนชาวบ้านตำบลทับคล้ายและใกล้เคียงร่วมกันจัดงานมั่นใจได้เพราะทุกอย่างทางวัดจัดเองการคมนาคมไปมาสะดวกสบายวัดทับคล้ายอยู่ติดถนนสายด่านช้างบ้านไร่เดินทางจากอำเภอด่านช้างไปอำเภอบ้านไร่ถึงวัดทับคล้าย 28 กิโลเมตรไฟแสงสีสว่างสดใสโดยทีมงานมิตรไทยการไฟฟ้า